สวัสดีค่ะ กาแฟอีกแล้วจ้ะเบิ่งค่ะจับกล้องก่อน ลมเนาะค่ะเนาะ โอเค อ่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อ บายพงพี่นกร้องเพลง บิน บินล่อนเลยนะคะ มาค่ะ อากาศดีค่ะ กินกาแฟก็ไม่ Tutaphafan เพื่อนๆก็มีความสุข ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะเด้อ อันนั่งจิบกาแฟนำกันอยู่นำสวนหลังเฮือนคุยกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อากาศดีค่ะ อากาศดีสดชื่นขนาดเลย เด็กน้อยก็ยินนั่นฟุตบอลอยู่หลังเฮือนเอ้ยนะคะ ใหญ่ไปเป็นแต่ละรุ่นละรุ่นเนาะค่ะเนาะ รุ่นนี้อันเป็นหนุ่มเป็นสาวรุ่น วัยอ้อๆก็ขึ้นมาแทนว่างั้นเถอะปะ รุ่นก่อนก็บ่ได้มาเล่นแล้วนะคะฟุตบอล บ่ได้เล่นแล้วโอ้โอ้ย นั่นเอาก็ต้องจับค่ะนึกว่าน่ะบ่จับ ลมมาเพิ่นล้ม อ่ะจับมันซะหน่อยก่อน เล่นอันฟุตบอลหลังเฮือนนี่ก็เป็นรุ่นๆไปเลยค่ะ รุ่นก่อนก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็บ่ได้มาเล่นวันนี้ก็รุ่นใหม่เลยค่ะนี่ กำลังเป็นอัน เด็กน้อยวัยรุ่นกำลังคุยกำลังอันชอบออกข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ก็ม่วนไปอีกแบบนึง มื้อนี้ไอ้ตุ๊กตากับแฟนนั้นเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่เหียนนั้น โอ้หลายเทื่อขนาดค่ะ มื้อเช้านี้ก็ไปเรือตั้งแต่เช้าเนาะค่ะเนาะไปเรือ ไปเอาน้ำมันอันซื้อนำแกลลอนนะคะ ได้สิบเอ็ดแกลลอนค่ะแกลลอนละยี่สิบสองอันลิตร แต่ว่ายังบ่หมดค่ะ วันนี้ก็แกลลอนหมด แล้วไปอันสั่งแกลลอนใหม่อีกพันเธอไปเอาวันศุกร์ แกลลอนจักนำมา วันนี้พันหมู่พัน โทรมาบอกพันมีอยู่สามแกลลอน มื้อแลงก็จั่นน่ะไปเอาเพราะว่าพันบ่อยู่เรือน ก็มื้อแลงหลังกินข้าวแล้วก็ท่าเบิ่งพันว่า หมู่แฟนเอื้อยตุ๊กตาเพิ่นน่ะฮอดเรือนจักโมงแล้วก็จั่งน่ะพากันไปเอาค่ะ วันนี้ก็ ไสเตอฟังก่อน ไปเอาน้ำมันออกจากเรือเนาะค่ะหมดก็พากันกลับบ้าน มื้อนี้ก็ทำงาน อันเอ็ดได้หลายนาทีนะคะ กลับมาบ้านก็ ไปหาอันผู้เฒ่าต่อค่ะผู้เฒ่าอายุเก้าสิบห้าปี ไปเยี่ยมเพิ่นเนี่ยค่ะเพราะว่าเคยไปประจำแต่ว่าบ่ได้กินกาแฟนำ เพิ่นก็ถามแล้วเพิ่นน่ะส่งเอ้ยก็เลยบอกว่าเอ้ยบ่กิน เพราะว่าเพิ่งกินอัน กินกาแฟไปแต่เรือนกับขนมปังก็เลย นั่งคุยกันสักครึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็กลับบ้านเพิ่นเนาะอยู่เหิงก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็เมื่อย เพิ่นก็เลยบอกว่าเฮาก็เมื่อยเพิ่นว่าหั้น <laughs> อยู่ผู้เดียวเนาะค่ะแต่ว่าอันดูแลตัวเองดีดีเพิ่นก็มีพยาบาล มาอาบน้ำอัน เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ให้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นสิ อาบน้ำเองเพราะเพิ่นยังเฮ็ดเองได้หมดจัดที่นอนเองเพิ่นบอกเพิ่นก็คุยให้ฟังเด้อค่ะ ก็ บ่ติเนาะค่ะเนาะ เมียเพิ่นเสียไปได้อันประมาณปีครึ่งเนี่ยค่ะ ก็อายุก็เก้าสิบหมดแล้วเด้อค่ะแต่ว่าผัวเพิ่นอยู่อยู่น่ะอยู่อันเก้าสิบห้าย่างเก้าสิบหกแล้ว แต่ว่าแข็งแรงแต่ว่าเราอายุเยอะเนาะค่ะเนาะคนอายุเยอะมันก็ แม้น่ะแข็งแรงแต่ว่ามันมันบ่คือคนหนุ่มคนสาวเนาะค่ะเนาะเห็นแล้วก็ ถ้าเราอายุขนาดนั้นก็ถ้าว่าแข็งแรงคือเพิ่นก็ถือว่าโชคดีเด้อค่ะเอื้อยตุ๊กตาว่าอันนี้เพิ่นยังแข็งแรงอยู่คุยรู้เรื่องค่ะ คุยเรื่องอัน ลูกเรื่องหลานเนาะค่ะเนาะเรื่องเหลนให้ฟัง คุยเรื่องไปจ่ายกับข้าวจ่ายกับข้าวเองอีกต่างหากเด้อค่ะกับข้าวก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็บ่ไกลเพราะมันอยู่แฟลตแล้วมันอยู่ใกล้ๆซะค่ะ แต่เวลาลูกเพิ่นมาเพิ่นก็ไปจ่ายกับข้าวแต่เพิ่นสิบ่เฮือน บ่เฮือเฮ็ดเยอะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยากทำเอง เอื้อยตุ๊กตาก็ว่าดีค่ะเพราะว่าไปเองมาเองได้แต่ว่าก็ต้องระวังบ่ให้ล้มเพิ่นว่าก็มันก็เรื่องจริงเนาะค่ะเนาะ เลยเห็นว่าอัน นะเอาอันรองเท้าใหม่ อันมันมี ที่ว่ารองเท้าสำหรับคน คนสูงวัยที่ว่า บางทีการย่างการเตือนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ไปทำเรียบร้อยแล้วค่ะเพิ่นว่า อาทิตย์นี้เพิ่นก็ไปวัดเท้าวัดเตอ นะถ้ารองเท้าใหม่เพิ่นสิเอามาส่งเพิ่นบอก เพิ่นก็คุยให้ฟังดีดีค่ะ เออตุ๊กตาก็ไปนั่งฟังนำคุยนำถามม่วน แต่ว่ามานั่งนึกดูอีกทีคนเรามัน เวลามันมันใกล้น่ะหมดเนาะค่ะเนาะทุกอย่างมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เวลายังหนุ่มยังสาวก็ผู้เหลืออยากเอ็ดแต่ก็ฟ้าวทำเด้อค่ะเด้อผู้เหลือก็ได้ ถ้ามานั่งเบิ่งแล้วก็โอ้มันเวลามันเร็วอยู่เด้อค่ะเพิ่นก็เก้า เก้าสิบห้าย่างเก้าสิบหกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอย่างว่าเพราะว่าทุก ร่างกายมันก็เป็นตามสังขารของเราว่างั้นเถอะปะแต่สำหรับเพิ่นก็แข็งแรงเอ้ยก็ดีใจนำค่ะ บ่เพิ่นว่าเพิ่นก็นอนลางเทื่อตื่นขึ้นมาหั้นนึกว่าเป็นมื้ออื่นแต่ว่าเพิ่นมีนาฬิกาที่มันบอก บอกวันที่ตัวใหญ่ๆซะค่ะเพิ่นว่าตื่นขึ้นมามาจ้องเบิ่งเอ้ามันก็วันเก่าเพิ่นว่าลางเทื่อนอนมันบ่มีเพื่อไปหาเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันแต่ว่ามันก็เป็น วิถีชีวิตสำหรับคนวัยรุ่นคนโสค่ะ อันนี้เอ้ยแฮ่งไซให้ฟัง เพิ่นก็บอกว่าขอบคุณหลายๆที่สุดโตมาหาเฮาเพิ่นว่าหั้นมาอันได้คุยกันเนาะค่ะเนาะได้เอ็ด ได้คุยหั้นคุยนี้กันถึงบ่เยอะก็ ก็ยังได้พ้อกันแม่นบ่คะ ก็เอ้ยตุ๊กตากับแฟนก็เนี่ย ไปหาเพิ่นจนเพิ่นน่ะบ่มีชีวิตอยู่พู้นล่ะค่ะเพราะว่า มันเป็นความเคยชินเนาะค่ะเนาะรู้จักกันมาเหิงซี้ค่ะ ก็แต่ว่าเอ้ยแฮ่งไปเอ้ยแฮ่งมานั่งอันคิดผู้เดียวเอ้ยดอกค่ะไปเบิ่งแล้วแล้วก็ วิถีชีวิตอยู่ดีกินดีเนาะค่ะเนาะสุขภาพแข็งแรง ความจำมาเตือนนี่ก็ยังดีหมดเลยค่ะ สุดยอดเลยว่าบ่บ่นิดๆหน่อยๆที่ลืมแต่ว่าก็บ่ได้ลืมเอ้ยว่า เพราะว่า บ่ฮอดสองนาทีเพิ่นก็ว่าเออเฮาเว้าผิดเพราะว่าแสดงว่าความจำมันยัง ชั้นเยี่ยมเอ้ยว่า ยิ่งไปจ่ายกับเขาเองเนาะค่ะเนาะคนเก้าสิบห้าน่ะย่างเก้าสิบหก เพิ่นก็ไปออกไปอัน เกือบคุมื้อเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่น ก็คล้ายๆออกกำลังกายคือมีรถเข็นย่างออกไปซี้ค่ะ แล้วก็เพิ่นก็มีหมู่อยู่นำแฟลตที่เพิ่นอยู่มันก็เลยสะดวกเลยว่า มันก็ได้คุยกันเนาะค่ะเนาะก็บ่ติ ลางเทื่อเอ้ยมานั่งคิดเบิ่งว่าเอ้าถ้าบ่มีอัน บ่มีอันเพื่อนมีเตอเนาะค่ะเนาะก็เป็นเหงาเด้อค่ะเอ้ยว่าแต่ว่านี่มันได้มีหมู่คุยกัน มันเริ่มมีการฝึกสมองเอ้ยว่ามันได้อันผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อก็มีหมู่มากินกาแฟนำมันก็ใช้ พยาบาลก็ลางเทื่อมาตอนเจ็ดโมงเช้าค่ะพยาบาลทุกมื้อ มาแล้วก็เอ็ดนั่นเอ็ดนี่พันพักก็ไปเนาะค่ะเนาะ ก็ดีอีกแบบค่ะ แต่ว่า แต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดสะอ้าน ก็เอ้ยก็ถือว่าโชคดีนะคะเอ้ยตุ๊กตาว่า ถ้าว่าคนอายุขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็สำคัญแม่นบ่คะร่างกายสะอาดสะอ้าน บ่มีกลิ่นตัวแรงอันนี้ก็คน คนก็อันดูดีเนาะค่ะเนาะอะ เอ้ยแฮ่งแฮ่งใช้ให้ฟังค่ะว่านั่งกินกาแฟแล้ว แวบเข้ามาในหัวสมอง แล้วมื้อนี้ก็ได้งานเยอะค่ะเอ้ยกับแฟนก็เอ็ดนั่นเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะ ตามมัน วิถีแต่ละมื้อว่างั้นเถอะปะ เมื่อกี้ก็ออกไปก็แล้วเพิ่งเข้ามาเนี่ยกำลังว่าอัดคลิปอัน กินกาแฟอันคลิปสั้นอยู่แฟนแล้วเอิ้น ว่าเพิ่นไปเอาของสั่งมาอยู่ร้านก็เลยออกไปเลยค่ะเอ้ยก็ได้ แต่ว่าดีที่ร้านมันที่สั่งอยู่เกอเนาะค่ะเนาะก็เลย พนักงานว่าสุโตคือมาไวแท้เพราะว่า เฮาเพิ่งอันออกไปเมื่อกี้มันมาแล้วอยู่เกอๆนี่บ่ก็เลยบ่อันเอ้ยก็เลยว่าอยู่ก็บ่เกอปานเลยแต่ว่ามันบ่ไกล <laughs> ก็เลยอัน ไปเอาของมาค่ะมื้ออื่นก็น่าเอาไป เหลือ ไปเอ็ดฮัดเอ็ดนี้ต่อเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน มื้อแลงนี่ก็น่าไปเอาอัน แกลลอนของหมู่ค่ะเพิ่นเอามาให้อีกสาม สามแกลลอน แต่ก็คงสิเป็นอัน สองสามทุ่มพู้นล่ะข้อยว่าเพราะว่าหมู่เพิ่นก็ยังบ่ฮอดเรือนไวเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติเผื่อเพิ่นน่ะโทรมาหา อะเอ้ยใส่ให้ฟังค่ะ มันก็ บรรยากาศอันดีๆเนาะค่ะเนาะดอกไม้บาน อากาศดีแดดอุ่นๆ ก็หาเรื่องมาเม้าท์มอยได้คุยกันทักทายกันเนาะค่ะเนาะอะกาแฟก็หมดแล้วเด้อค่ะก็เพื่อนๆมีแต่ความสุข อันนี้กาแฟตอนแลงแล้วเด้อค่ะเด้ออยู่เรือนทางเรือนเอ้ยนี่มัน ห้าโมงครึ่งค่ะห้าโมงแลงครึ่งแล้ว นับไปจากนี้ก็ห้าชั่วโมงบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮามันก็เป็นดึกแล้วก็ เพื่อนๆก็กินข้าวเรียบร้อยเนาะค่ะลางคนก็เข้านอนแล้วบางคนก็บางคนก็เพิ่งเลิกจากงาน บางคนก็น่ะออกไปทำงานเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันก็ให้มีแต่ความสุข โชคดีกันทุกคนแล้วก็ดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆที่มา ทักทายกันเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ